ฟังเพลงร้องสดกับสายลมท้องทุ่งนา ลืมอ้ายเถิดน้อง ลืม ลืมอ้ายเสียเถิดนวลน้อง อ้ายนี้จนเงินทอง ขอให้น้องจงลืมอ้ายไป พ่อแม่ของน้อง ปกป้องให้น้องสบาย ท่านอยากให้น้องหมั้นหมาย กับชายที่รวยเงินตรา น้องนั้นก็เปรียบดังหงส์ วาสนาอ้ายคง เปรียบกับหงส์บ่ได้ดอกนา เพราะว่าตัวอ้าย เปรียบได้ก็เป็นเช่นกา แต่แล้วก็ต้องหวนมา น้ำตานองหน้าเพราะว่าผิดหวัง โอละนอ อยากจะขอให้ลืม ฮักที่เคยดูดดื่ม อยากจะลืมความฮักเบื้องหลัง ทั้งน้องและอ้าย หมั้นหมายเอาไว้จริงจัง แต่ว่าพ่อแม่น้องสั่ง เลยผิดหวังเพราะเฮานี้จน ขอให้น้องนั้นจงสุขี แต่งกับคนมั่งมี สุขีเถิดน้องหน้ามน อย่ามาหาอ้าย ให้แม่น้องอายผู้คน ส่วนอ้ายจะขอยอมทน เพื่อหน้ามนนั้นสุขสบาย ลืมอ้ายเถิดน้อง ส่งความสุข มอบพลังใจให้ทุกคนครับ